Oh no!
ก็ไม่จีบหรอก <laughs> มองอย่างนี้หมายความว่าอะไร ก็บอกก็อย่างที่บอกค่ะคือรู้ประมาณนึงว่าเข้มเป็นคนยังไงคือเขาก็เป็นคนที่เวลาดูใครเขาก็ดูนานหรือว่ากว่าเขาจะแบบ เจอคนที่เขาอยากจีบก็อีกประมาณนึงแล้วค่ะ
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน